วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Titan tv Ch เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาเทรดเบสิกว่าแลกอะไรได้นะครับ ไปดูกันว่าจะแลกอะไรได้บ้าง เทรดใครดีคนแรก ไปดูนะว่าจะเทรดใครคนแรกดีไป คนเทรดมาแล้วนะครับ ก็รับเทรดเลยแล้วก็ส่งเบสิกไป ถ้าเขาบอกว่า ADD มาผมกดออกเลย เพราะว่า ไอ้นี่มันไม่รู้เหรอว่าเบสิกมันโหดอ่ะ พอแล้วแหละนะ มันกากผมก็รู้แล้วดูก็รู้แล้ว วายโดนแบนเรียบร้อยอะไร บล็อกคีแบนเหรอ อะไรบล็อกคีแบนเหรอ ไปเทรดครั้งที่สองจะได้อะไรไปดูกัน ดู สแปมเยอะเกินไปเหรอ เปิดใช้งานบัญชีเทรดอีกครั้ง โดนเตะออกจาก Toilet Tower Defense นิทานนี้สอนให้รู้ว่าอย่าพิมพ์ข้อความเยอะเกินไปใน Toilet Tower Defense โอ้โห แล้วเมื่อกี้มันมีบอกว่า เจอคนที่แบนได้แล้ว โอ้ จะแบนคนอื่นไปทั่วเพื่ออะไร เข้ามาใหม่นะ เข้ามาใหม่แต่ขอให้ไม่ได้เซิร์ฟเดิมนะ เดี๋ยวนะ ฝรั่งเหรอ ไหนในจังหวัดแรกมีคนไทยอยู่ เอาเขามาก็ได้ แลกแอปตัวเขาใส่มาผิดตัวผมเอานะ โอ้ มีใครส่งตัวมาให้บ้าง ไม่มีเลยดิ จริงดิ อันนี้เบสิกขายได้เท่าไหร่อะผมมอง ห้า ขายได้ตัวนี้ขายได้ 5นะ คือถ้าหมดตัวผมขายได้เท่าไหร่ หมดตัวผมขายได้เท่าไหร่นะ หมดตัวขาย900ไม่ได้905โอเค ใครจะไปขาย ผมได้แค่ถ้าผมได้ มันไม่ได้เสียหมดเลยก็ ไม่มีใครขายแน่นอนไม่มีใครขายยอมขายหมดตัวไม่มีตัวแบบผมเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะว่าที่ผมลงโพสต์ไป มีคนบอกว่าอะไรบ้างไปดูกันเอ้ยไปดูกันไปมีแค่คนเดียวที่มาพิมพ์ว่า แต่ unit ไม่คุ้มความหาย คุ้มแต่ unit ไม่คุ้มอะไรมันไม่คุ้มจริงดิ spam unit ยูทูบครับ ไม่คุ้มความหายาก คุ้มแต่ unit ไม่คุ้ม พิมพ์เลย คุ้ม คุ้มนะ ตัวนี้ หา แลกยาก บางคนก็ไม่รู้ว่าเบสิกมันดีนะ เดี๋ยวก่อนนะ ไปดูในเกมต่อเลยไปกันครับนะครับมาเริ่มพิมพ์ได้เลย อย่าพิมพ์เยอะนะ พิมพ์มา3พอ เวลามันจบแล้วค่อยพิมพ์ใหม่ เตรียมตัวพิมพ์ไว้ได้เลย มา มันหายไปแล้วอันหนึ่ง มันหายไปอีกแล้วอันหนึ่ง มันหายไปอีกแล้วอันหนึ่ง ไม่ควรพิมพ์เยอะนะสปิเกอร์แมนหาเลข เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวมันมีเหมือนผมได้ไง โหอะไรโหอะไร โหอะไร โอเฮ โอ เขาด่าอะไรเปล่า เขาจะออกตรงนั้น ใครให้ตัวพี่ มูลทีวีใช้ทอง ให้สังเกตผิดนะมูลทีวี ไปให้แบนผมอะไรเนี่ย มันจะขายตัวที่ไม่จำเป็นเลยหรือเปล่านะ ตัวนี้จำเป็นนะ อยากขายโอม แต่ว่าตัวนี้มันกากมั้ง ขายเบสิกตัวนี้ โอเคไปสุ่มกันว่าจะได้ตัวอะไร อยากได้ godly อะ godly ได้บ่ godly ได้บ่ godly ได้บ่ ถ้าไม่ได้แปล AFK ไหนมา ยังไม่ได้ดวงดีเลยสักครั้งอ่ะ ไม่คุ้มเลย คือ เฮีย AFK ฟาร์มจะไป AFK ในนี้ น่าจะ AFK ในนี้จะคุ้มกว่า แต่ด่านอะไรล่ะ เอ้ยติดติดติดเออ ก็เป็นด่านที่สั้นแล้วกันสั้นที่สุดน่าจะ ทอริสตี้ไม่ใช่ทอริส HQ ไปกันเลย อยากลองวางตัวสักครั้ง อยากลองวางตัวนี้มากไปกัน มา กดจะเข้าไป ยังไม่ได้ไปอีกแล้วเนี่ย ใครอยากได้สปิเกอร์แมนก็เสนอมาได้นะ ผมเอาแอตโตกับกรีนไปแลกนะ แอตโตกับกรีนไปแลกไม่รู้ว่าคุ้มไหมนะ แต่มีคนบอกว่าไม่คุ้ม ส่วนตัวผมว่าโคตรคุ้ม เอามานี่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  การใช้งานนะคะ เดี๋ยว โอ้โหก็เทพเลยเจอสปิเกอร์แมน2ตัว เลือดน้อยนะเท่าไหนก็ ไม่ปล่อยให้ผ่านแน่นอนเพราะว่า โหมันน่าจะหลุดตัวหนึ่งแหละ คูดาวดีนะ1 วิ แต่ damage ไม่ค่อยดีเลย โอ้โห ต้องวางดักไว้ เหมือนเริ่มใหม่จากศูนย์เลยนะ ด่านโอไฮโอผมอยากเล่นมากเลยนะโอไฮโอ แต่มันไม่มีให้แล้วไง เบิบ เบิบยังหลุดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนะเราแค่ทำ challenge เฉยๆ challenge ปล่อยหลุด challenge ปล่อยให้มันหลุดเลย มา กระโดดขึ้นไป กระโดดล้มลงมา กระโดดไปไหนกระโดดไม่ไปก็ ด่าน Toilet City ประมาณ 7 wave ใช้เวลา 2 นาทีกว่า 2 นาที 49 มั้ง แต่ เช็คคิว น่าจะคุ้มกว่านะ Toilet 4 ครั้งปั้นน่าจะคุ้มกว่า เดี๋ยวกลับไปฟังไม่ถึงนาทีแล้วกันไปดูกันเลย AFK แค่นี้พอแหละ 200 น่าจะเยอะแล้ว แล้วก็มีไม่กี่เกมที่ไป ขอตัวเหรอ ไม่ให้เป็นสักประมาณโอไฮโอแล้วกัน หาไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวกันนะไม่ใช่ไม่ติดตามนะ ไม่ติด โอเค จะหาคำว่าอะไรได้ยังไม่ติด แต่เรายังไม่ได้ส่งตัวเลย ถ้าสมมติได้ก็เก่าก็ ไม่มีทาง โอ้คาเมล่าแมนโคตรเก่งตัวนี้โคตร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 โต ตัวนี้ โคตรเกลือโคตรเกลือโคตรเกลือ เกลือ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  เกลือเกลือเกลือ ตัวละครที่เรา เอาไปเล่นได้ก็จะมี1 2 3แล้วก็ตัวไหนดีก็สองตัวนี้ สองตัวนี้ผมเอาตัวต้นเกมยกให้เป็นลัคกี้แล้วกัน ตัวนี้แหละเล่นได้แต่ตัวที่เอาแลกได้ก็จะเป็น ตัวแค่นี้แค่นี้แค่นี้ แล้วก็แค่นี้แค่นี้แค่นี้ เอาตัวนี้ไปเลย แต่ ถ้าวัดไฟวัดใจคนไทยว่า ถ้าผมขอตัว แล้วผมมีเบสิกสองตัวตรงนี้ จะทำยังไง มีใครบอกไหมเบสิก ถ้าคนกดติดตามถึง 1 ล้านนะครับผมจะแจกเบสิกตัวนี้เลย แจกเบสิกจริงนะครับไม่ได้หวังอะไรเพราะว่าหวังแค่ผู้ติดตามแค่นั้น 4,000 ไม่แจกนะ 4,000 น่ะผู้ติดตาม 4,000 ไม่แจกนะครับ ถ้าได้ 4,000 จะไปทำคลิปสนุกเล่นเพราะว่าแค่ 4,000 4,000 ก็ไม่เปิดหน้าด้วยนะเปิดหน้าตอน 100,000 แจกเบสิกตอน 1 ล้าน ต้องมีผู้โชคดีแค่คนเดียวเท่านั้นเฮ้ย อ๋อ ขายเบสิกออกก็โอ้โห ซื้อตัวอะไรดีนะ Engineer ไหมหรือเชฟดีนะ 8K เลย เนี่ย อุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะ คนนี้คือ ขายเป็นคนที่หาไม่ได้แล้ว ตัวนี้ใช่ไหมเอาไปเลย20 เจม ซื้อมา10 เจมกำไรแน่นอนตัวนี้30 เจมแล้วกัน ตัวเจมที่60ไปเลย อันนี้หาไม่ได้แล้วใช่ไหม ผมขายไปเลย189 เจม ว่าขาย199นั่นแหละเอาไปเลย ซานต้าล่ะ ซานต้ายังไม่ขาย ไมโครเวฟ1 ปีเลย เฮ้ย ผิด ผมไปหมด50 เจมถูกเกิน แต่ก็ยังไม่ซื้อ เพราะว่าเราจะหวัง ซื้อเลเปคอนให้ได้ หวังแค่เลย มีคนซื้อแล้ว50 เจม50 เจมซื้อมา50 เจมขายต่อไป15เหรอ เฮ้ยตัวนี้โคตรถูกเลยเนี่ย แต่ก่อนราคา 2K 3K เนี่ย ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็ถูกนะเมื่อกี้มีคนดึงไปหรือเปล่า ซื้อตัวอะไรดี ซื้อตัวอะไรดีนะ อยากซื้อมิติด็อกตัวหนึ่ง ส่วนตัวเอ้ยเอ้ยก็ถูก ไม่ได้ตั้งใจซื้อนะเมื่อกี้ มือลั่นแล้วเผลอไปซื้อ20 เจมเหรอใครไปซื้อ นี่ตัวนี้5 เจมเองถูก ตัวนี้10 เจมเองถูก ตัวนี้เอามาขายสักประมาณ20แล้วกัน แล้วก็ตัวนี้ขาย10นะ ตัวต่อไป57ซื้ออะไรได้ โอ้โหเกือบไปแล้ว อุ้ยอุ้ย6 เจมเองถูก6 เจมเอามาขายต่อ10 เจม บอกเลย เกมนี้เจอของถูกเยอะ โหบางคนขาย120จะไปออกไหม ชาติหน้าก็ยังไม่ออกเลย โอ้โห ตัวอะไรถูกๆบ้างไหมเนี่ย ไม่มีตัวไหนถูกๆว่ะราคาตรงผมก็ไม่เอานะ 80สปิเกอร์วูดไม่ลดฟาร์ม อยากได้อยู่แหละ epic มีไหมสักตัวหนึ่งอ่ะ ไม่เอาอ่ะ โอ้โห35เอ้ยมีคน เหมือนมัน ขายออกหรือไม่มันก็ออกหรือมันก็ไปตั้งราคาเปลี่ยน เป็น15แย่งราคาผมอะไรเงี้ย นั่นไง ว่าแล้ว เกือบไปเอาสปีกเกอร์เบสิกออกแล้ว ขาย19เหรอ นั่นผมแย่งเลยไป15อ่ะ ถูก เพราะเราก็มันก็กำไรอยู่แล้ว อ่ะตัวนี้20แล้วกัน ซื้อมา5 ถึง 10 เกม51ซื้อตัวอะไรดีนะ อยากซื้อฟอร์ดีเจสปิเกอร์แมน สักประมาณ50 เกม ตัวนี้ของใครของผมเองตัวนี้ก็ของผมนะ ก็จริงแหละ ซื้อคาเมล่าคาร์ดีกว่า รับรีเซอร์คาเมล่าคาร์ขอ10 เกมโอเค ถือว่าก็ได้กำไรแหละ ไมโครเวฟ ว้าว เอา5 เกมพอ คาเมล่า ดัน คาเมล่าไม่ฟอร์ อ๋อตัวคาเมล่าวูดแมนที่มันแบบมีเกมใช่ไหม มาขายเป็น10 เกม ตกใจหมดนึกว่าคาเมล่าวูดแมนตัวนี้20 เกม โคตรแพงเลย มีตัวอะไร ให้ซื้อเอ้ย79เอง ถูก มาขายต่อประมาณสัก ทำกำไรกันเถอะ สัก80 เกมเท่ากันหรือ 85แล้วกันเผื่อตัวนี้มันออกแล้วจะมีคนซื้อของผมเนี่ย2 เกมซื้ออะไรได้บ้างเฮ้ยโคตรถูกมันโก้ทำไมมันทุก ขายตัวอะไร2 เกมดีขายตัวนี้2 เกมด่วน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  สกีบิตีทอยเล สกีบิตีสกีบิตีทอยเล คนนี้คนไหนคนนี้เหรอ คนนี้เขามีอะไร ถ้าเขาขอตัวผมไม่เอานะ ผมว่าในตัวเขาก็คงแลกไม่ได้หรอกอะไร สปิเกอร์แมน สปิเกอร์แมนโอ้โห เดี๋ยวเบสิก เบสิก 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 โหดกว่าจะคิดนะ ไม่เอาหมดตัวมาเลยเหรอ สไปเดอร์แมนขนาดนี้ ยังก่อนนะ เอ้ย ไมโครเวฟแมนมีคนซื้อพอดีเลยแต่ไม่รู้ขายออกยัง มอนเทรดยูนิตตัวนี้อยู่เหรอ ไม่สน บอกเลย ตัวหนึ่งขาย 15 อีกตัวหนึ่งมาขาย 15 ด้วย ที่แต่ละคนขายถูกมากเลย ไมโครเวฟก็ขาย โห ไฟเวอร์ 10 เกมคุ้มคุ้ม เอาไปหาซื้อตัวละครที่ เฮ้ย ตัวนี้ถูกนะ 10 เกม 19 โอเค 19 ผมขาย 15 ตัวนี้โหดแหละ แต่บางคนก็ไม่ค่อยชอบซื้อเท่าไหร่ มาเอากำไรเฉยๆ คลิปนี้ไม่มีอะไรบ้างครับ ไม่มีอะไรมากนะ ไม่ใช่บ้างนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่จบครับ เพราะว่าเทรดเบสิกไม่ได้เลยครับ ร้อยครับ ร้อยเล่นครับ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละครับ เพราะว่าเบสิกมันแลกอะไรไม่ได้เลยเหรอ โอเค เล่นเลเซอร์ เลเซอร์คา เลเซอร์คาเมราคา เป็นรางวัลปลอบใจของสุดท้าย บ๊ายบายครับ